โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม บี จี ซี ที ซี เอช นะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา อ่า สอนตั้งค่าโปรแกรม MSI Applayer นะครับ ที่มันเป็นเวอร์ชัน BlueStacks สี่ นะครับ แต่เป็นตัว เอ็ม เอส ไอ นะทุกคน ผมจะมาสอนตั้งค่านะครับ อันดับแรกก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปโหลด MSI Applayer มาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าลิงก์ใต้คลิปผมนะ ลิงก์ใต้คลิปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไปโหลดเลยนะ อันนี้สำหรับคอมนะครับ ไปโหลดได้เลย เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าจอเต็มก่อนนะ สักครู่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปโหลดตัว อ่า ของ เอ็ม เอส ไอ มาก่อนใต้ลิงก์คลิปนะครับ พอโหลดเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆติดตั้งอะไรเหมือน BlueStacks สี่ ตามปกติเลยนะครับ ติดตั้งเหมือน BlueStacks สี่ ปกติเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็พอเพื่อนๆติดตั้งเสร็จก็ให้เราดาวน์โหลดเกม FreeFire ล็อกอิน Play Store ให้เรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ โหลด FreeFire เสร็จปั๊บ โหลดแพ็กเกจเสริมอะไรต่างๆของเกมเสร็จ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นรอบหนึ่งก่อนนะครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บก็ค่อยออกมานะครับ เพื่อจะได้ดูว่ามันจะได้ชินกับมือเรานะครับ ว่าโปรแกรมมันเป็นประมาณนี้นะครับ ว่าคือความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลยนะสำหรับผมนะครับ ก็บางคนอาจจะคิดว่ามันความรู้สึกมันก็ความรู้สึกเดียวกันแหละ มันก็เหมือน BlueStacks สี่ BlueStacks ห้า แต่สำหรับผมมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันมีข้อเสียแล้วก็ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือมันไม่แหลกเหมือน BlueStacks ห้า ครับผม ใครที่คอมกากมาเล่น เอ็ม เอส ไอ ได้นะครับ มัน มัน มันแบบกินสเปคน้อยแล้วนะ แล้วก็ อ่า อีกอย่างข้อเสียของที่ผมเจอบ่อยๆเลยครับ คือเกมมันเด้งบ่อยมากเลยทุกคนนะ เกมมันเด้งบ่อยนะสำหรับผมนะครับ ผมว่ามันเด้งบ่อยไปหน่อย ใครที่เป็นเหมือนผมนะครับ แบบเกมเด้งเนี่ย ก็ ก็ลองบอกวิธีแก้ผมมาได้นะครับ ว่าทำไมเกมมันเด้ง หรือว่าคอมผมมันกาก ก็ไม่แน่ใจนะ คอมผมก็ สามหมื่นบาทนะครับ คอมผมสามหมื่นนะ ก็ไม่ไม่น่ากากแล้วนะ สามหมื่นนะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคร่าวๆก่อนเลยนะครับ อันดับแรกไปที่ This พี ซี นะครับ ให้พิมพ์กดแว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ว่า This พี ซี นะสำหรับ Windows สิบ นะครับ ใครใช้ Windows สิบเอ็ด ผมไม่แน่ใจครับว่า Windows สิบเอ็ด มันทำยังไงนะ ให้ไปเลือกที่ This พี ซี อันนี้ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยครับตรงนี้ เห็นไหม โอ้มันไม่จอแม่งบังอีกเวียนเอ้ยช่างมัน ทุกคน นี่ครับ This พี ซี ตรงนี้ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก property อ่าเขาเรียกว่าอะไร property หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ property นะครับ น่าจะอ่านว่า property กดที่ property นะครับ จากนั้นครับ มันก็จะเด้ง pop up อันนี้มา อันนี้ปิดไปได้เลยครับ หน้าต่างนี้ปิดเลยนะ อ่าพอเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ปิด FreeFire ไปก่อน เนี่ยครับ สเปคของเรานะ ก็จะบอกว่ามัน ซี พี ยู อะไร แรมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ผมใช้เป็น Ryzen ห้า นะครับ Gen สาม แรม สิบหก กิก Windows สิบ เวอร์ชัน ยี่สิบ เอส สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับผม มันจะจะบอกสเปคคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้พวก พี ซี ก็เป็นประมาณนี้ จากนั้นพอเพื่อนๆดูสเปคของตัวเองเสร็จนะครับ ให้เพื่อนกลับเข้ามาที่เกม FreeFire เหมือนเดิม จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ตั้งค่าของตัว เอ็ม เอส ไอ ครับ ไปที่ขีดสามขีด เลือกการตั้งค่าครับ จากนั้นนะครับ จอแสดงผลนะครับ ก็คือตั้งตามนี้เลยของผมตั้งตามนี้นะครับ นี่ ใครคอมกากก็ลดหย่อนลงมาครับ ลดเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณเจ็ดสองศูนย์ ดี พี ไอ ก็ สองร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับ หรือ ดี พี ไอ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ได้ แต่สำหรับใครคอมแรงก็ปรับตามนี้เลยก็ได้นะครับ โปรแกรมนะครับ ปรับประมาณนี้ ตามนี้เลยทุกคน ดูเอา เป็นโหมดประสิทธิภาพ DirectX ตรงนี้ถ้าใครใช้การ์ดจอ NVIDIA นะครับ หรือว่าค่าย ค่ายเขียวอะนะ ค่ายการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ นะครับ NVIDIA ค่ายเขียว ถ้าใครใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ตรงนี้มันจะมีนะ ใครใช้ เอ เอ็ม ดี ผมไม่รู้มันจะมีไหมนะครับ ตรงเนี้ย อ่า อันนี้ปิดใช้งานไปเลยครับ เอ เอส ที ซี ปิดใช้งาน ประสิทธิภาพตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับคอมทุกคนนะครับ ถ้าคอมใครที่มี ถ้าคอมใครแรงประมาณผมมี ซี พี ยู หก core ก็แรม ซี พี ยู ก็สักสี่ core แรมสี่กิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครที่แบบนะ ผมแนะนำเลย มันจะมีอยู่ สามสี่ อันนะครับ ก็คือมีกำหนดเอง หนึ่ง core สอง core ผมแนะนำเลย สอง กับ สี่ core เนี่ยกำลังดีครับ ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเกินไปนะ แต่ถ้าใครอยากปรับมากกว่านี้ก็มาที่กำหนดเองแล้วปรับเองได้เลยครับ ว่าจะเอากี่ core แต่ว่ามันควรจะปรับตามกำลังแล้วก็ core จำนวน core ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ของผมมันหก core แต่ผมปรับที่สี่ core เพราะว่าต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่หก core ปุ๊บมาปรับตรงนี้หก core ก็ไม่ได้ มันจะ lag นะครับ แล้วเมื่อมาปรับอย่างนั้นอ่ะ มันเป๊ะ มันตรง มันตรงเกินไปนะครับ ให้มันเหลือไว้สัก core หนึ่งนะครับ ก็คือสี่ core นะ แค่นี้ เอฟ พี เอส สองร้อยสี่สิบ เปิด High Frame Rate นะครับ Enable VSync นะครับ แสดง frame rate ระหว่างเล่นค่าของ เอ บี ไอ เป็น auto นะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนค่าของแกน x แกน y เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแกน x ห้า แกน y สี่จุดห้า นะครับ บิต หนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ นะครับ ใครที่ใช้บิตสองนะ ใครเล่นบิตสองนะครับ บิตสอง บิตสิบนะครับ ผมปรับประมาณนี้ อันนี้บิตสอง ปรับเปลี่ยนเป็นบิตสองนะครับ แกน x ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ แกน y ศูนย์จุดแปด นะครับ นี่นะ ใครเล่นแกน ใครเล่นแบบบิตสองนะ ต้องปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องเล่น ดี พี ไอ ด้วยนะ ทุกคน บิตสองเนี่ย ถ้าไม่ปรับ ดี พี ไอ เนี่ย สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ ผมเล่นบิตหมื่นจนมันชินแล้วทุกคน แต่บิตสองผมยังเล่นไม่ชินนะครับ ใครที่ชอบเล่นบิตสองนะครับ การตั้งค่านี้นะ ต้องปรับ ดี พี ไอ นิดนึงนะครับ ถ้าไม่ปรับมันหันจอไม่ไปเลยนะทุกคน เออ นะครับ ประมาณนี้สำหรับบิตสอง บิตก็ใช้บิตหมื่นกัน โอเค ผมถนัดบิตหมื่น ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เซฟไปเลย จบแค่นี้เองครับ ส่วนการตั้งค่าของ การตั้งค่าพวก อ่า พวก พวกในเกมก็จะตั้งค่าประมาณนี้ครับทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย จบแค่นี้นะครับ